ยาสูดพ่น turbuhaler ตัวที่ฐานกระบอกยาสีแดงจะประกอบด้วยตัวยาบูดีโซไนด์ 160 ไมโครกรัม และฟอร์โมเทอรอล 4.5 ไมโครกรัม ใช้เพื่อควบคุมอาการของโรคหืด และใช้บรรเทาอาการหืดเฉียบพลัน ตัวที่ฐานกระบอกยาสีฟ้าจะประกอบด้วยตัวยาเทอร์บูทาลีน 500 ไมโครกรัม ใช้เพื่อบรรเทาอาการหืดเฉียบพลัน
โดยให้ใช้เมื่อมีอาการหืดเท่านั้น
ตัวที่ฐานกระบอกยาสีน้ำตาลจะประกอบด้วยตัวยาบูดีโซไนด์ 100 ไมโครกรัม ใช้เพื่อควบคุมอาการของโรคหืด
โดยให้ใช้เป็นประจำทุกวัน
วิธีการใช้ยาสูดพ่น turbuhaler 1. ล้างมือให้สะอาดและเช็ดมือให้แห้ง 2. คลายเกลียวแล้วนำฝาครอบออก
และถือกระบอกยาในแนวตั้ง เฉพาะการเปิดใช้ครั้งแรกของยี่ห้อซิมบิคอร์ต ให้หมุนจนได้ยินเสียง 3 คลิก โดยหมุนฐานกระบอกยาไปทางซ้ายจะได้ยินเสียงคลิก จากนั้นหมุนไปทางขวาจนสุด แล้วหมุนกลับมาทางซ้ายจนสุด จะได้ยินเสียงคลิก และหมุนไปทางขวาจนสุด แล้วหมุนกลับมาทางซ้ายจนสุด จะได้ยินเสียงคลิก เมื่อได้ยินเสียงคลิก 3 ครั้งจึงเริ่มสูดยา 3. สำหรับยี่ห้อพูมิคอร์ตและการใช้ครั้งถัดไปของยี่ห้อซิมบิคอร์ต ให้หมุนจนได้ยินเสียง 1 คลิก โดยหมุนฐานกระบอกยาไปทางขวาจนสุด แล้วหมุนกลับมาทางซ้ายจนสุด จะได้ยินเสียงคลิก
4. หายใจออกทางปากให้สุดโดยไม่หายใจเข้าเครื่องพ่นยา
5. อมปากกระบอกยาให้สนิทและหายใจเข้าทางปากเร็วแรงลึก
6. นำปากกระบอกยาออกจากปากแล้วกลั้นหายใจ 10 วินาที หรือนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
หากไม่มั่นใจว่าสูดผงยาหมดหรือไม่ สามารถสูดยามากกว่า 1 ครั้งได้
7. หายใจออกช้าๆทางจมูก
หากต้องสูดยามากกว่า 1 ครั้ง ให้ทำซ้ำขั้นตอนที่ 3-7
8. เช็ดปากกระบอกด้วยทิชชู่แห้ง 9. ปิดฝาครอบกระบอกยาให้แน่น
10. หลังสูดยาเสร็จให้กลั้วปากและคอด้วยน้ำสะอาดและบ้วนทิ้ง เพื่อลดการเกิดเชื้อราในช่องปากและการเกิดเสียงแหบจากการใช้สเตียรอยด์ คำแนะนำหรือข้อควรระวัง 1. ถ้าผู้ป่วยมีเสมหะ ก่อนสูดยาควรขากเสมหะออกจากลำคอก่อน 2. ไม่ควรล้างกระบอกยา ถ้าสกปรกให้เช็ดด้วยผ้าแห้งให้สะอาด เนื่องจากผงยาไวต่อความชื้น หากผงยาโดนน้ำจะทำให้ผงยาเปียกชื้น ทำให้ไม่สามารถสูดยาได้ 3. เก็บอุปกรณ์สูดพ่นในที่แห้งห้ามโดนแสง 4. กรณีที่ผู้ป่วยต้องใช้ยาสูดพ่นร่วมกัน 2 ชนิด เช่น ยาสูดพ่นขยายหลอดลม และยาพ่นสเตียรอยด์ ควรพ่นยาขยายหลอดลมก่อน แล้วเว้นระยะ 5 นาทีค่อยพ่นยาสเตียรอยด์ เพื่อให้หลอดลมคลายตัวและยาสเตียรอยด์เข้าสู่ปอดได้มากขึ้น
วิธีดูยาหมด สำหรับตัวที่ฐานกระบอกยาสีแดง ตัวเลขที่บอกจำนวนยาจะลดลงทุกๆ 20 ครั้งของการใช้ยา เมื่อปรากฏสีแดงเต็มช่องพร้อมเลข 0 แสดงว่ายาหมด สำหรับตัวที่ฐานกระบอกยาสีฟ้าและสีน้ำตาล เมื่อเริ่มมีสีแดงปรากฏ แสดงว่ามียาเหลือให้ใช้อีกประมาณ 20 ครั้ง เมื่อเครื่องหมายสีแดงเลื่อนลงมาถึงขอบล่าง แสดงว่ายาหมดแล้ว